สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยวันพัดทรงเหล็กเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะพี่น้องค่ะ คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล มาว่างให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้ติดตามกันค่ะพี่น้องค่ะขอขอบคุณ เจ้าของข้อมูลทุกๆแอดทุกๆท่านเนาะค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งเขามาชมเนาะค่ะ อันนี้เป็นของแอด แอดทอน ตามลายมือของเพิ่นเนาะค่ะคันว่าผิดว่าเถอะก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องค่ะเด่นล่างหางเดียวค่ะพี่น้องค่ะสามแปดแปดสาม แหกจากเลขดังเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขดังสี่ศูนย์ศูนย์สี่ ถ้าเลขดังมันดับก็มาเอาเลขเด่นไปค่ะพี่น้องค่ะแปดสามสามแปด เลขล่างหางเดียวค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เพื่อนๆบางคนก็ว่าศูนย์สิบ่มางวดนี้บางคนก็ว่าศูนย์มาแท้ๆหลังจากศูนย์มาติดต่อกันสามงวดแล้ว อันนี้เป็นแมงปอปีกบางงวดประจำวันที่สิบหกเดือนหกปีหกห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แมงปอปีกบาง แมงปอปีกบางนี่ก็เขาดูเขาบ่อยนะคะเลขสามตัวแล้วก็เลขสองตัวเลขสามตัวก็สิ อ่ามีหลายชุดแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะหกชุดแล้วก็มาตัดสองตัวบนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องก็เลือกเอาค่ะตัวมักตัวชอบ ตัวได้เด่นตัวได้พี่น้องมักพี่น้องชอบก็จัดไปค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขวิ่งยีวันงวดนี้ได้เก้ากับสามได้จ้ะพี่น้องจ๋าเก้ากับสามเขาก็ จับเลยค่ะเจ็ดแปดสาม สี่เจ็ดสาม เก้าว่ามีในนี่เนาะค่ะมีแต่สาม เอาสามไปเลยค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ไปชนกันกับเอ็ดทันแรกค่ะพี่น้องค่ะแปดสามสามแปด เลขชนกันเนาะจ้ะเนาะ เลขซิมี่ ทันแรกซิมี่หางเดียวชุดเดียว แต่ว่า ของแมงปอปีกบานนี่ของเพิ่นจิ ให้หลายชุดแน่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามันก็เข้าบ่อยค่ะพี่น้องค่ะให้พี่น้องเลือกเอาตบตามมักตามชอบเนาะค่ะ ต่อไปเป็นของ เลขเด่นนักคำนวณอันนี้ก็ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วนะคะเอาเก้าหกตรงๆอันงวดนี้มีอยู่สี่หางค่ะพี่น้องค่ะห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็เป็นเน้นบนเนาะค่ะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำเนจ้ะพี่น้องจ้า ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะรวยรวยรวยกันทุกคนเด้อ